ลูกโคพันธุ์พื้นเมืองสีดำชื่อว่าเจ้าปีใหม่อายุหกเดือนโปรดสังเกตพฤติกรรม
อ๋อ โอ๊ยปีใหม่ ปีใหม่เป็นก้อยอ่ะ
ชื่อปีใหม่ <laughs> อย่างภาพที่เห็นนะครับมันมันแอบจิตอ่อนๆนิดนึงพอเห็นมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ปุ๊บนี่นะครับมันขึ้นคล่อมเลยปึ้ง <laughs> แล้วมอเตอร์ไซค์ก็ล้มลงคือล้มไปแล้วหลายคันมากนี่นะฮะ
จะซ้อนค่ะ
เขาสาธิตให้ดู คือสงสัยมันจะเป็นสกอยมาก่อนนะครับ
อยากไปเที่ยวป่ะลูก เอออยากไปเที่ยวไงก้อย
พอมอเตอร์ไซค์มาปุ๊บมันขึ้นคล่อมเลยมันไม่สนใจว่ามันจะนั่งได้หรือไม่ได้ยังไงมันคล่อมไปแล้วหลายคัน
ค่ะ โถ
นะฮะเห็นไหมเดินมาเลยนี่นี่ คือชอบอ่ะเขาชอบตั้งแต่ตัวเล็กๆนะครับมีพฤติกรรมอย่างนี้มาตลอดคุณประเวศมาเอียดเล่าฟังเล่าให้ฟังนะครับว่าตั้งแต่แรกเกิดละไม่เหมือนกับตัวอื่นเลย
ค่ะ <laughs> นี่นี่นี่
พอเห็น
เขาชอบกอด โอ้
เออเป็นไงล่ะ เขาบอกว่าพอเห็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับจะกำลังจะจอดหรือว่าจอดแล้วเนี่ยนะครับวิ่งเข้ามาหาเลยนะครับขึ้นไปนั่งคร่อมประมาณนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าตัวเองขี่อยู่เนี่ยนะครับก็ขอคร่อมด้วยจะออกจากบ้านนะครับ
เล็งแล้วเล็งแล้ว ค่ะ
ปัจจุบันอายุหกเดือนน้ำหนักเกือบร้อยกิโลนิสัยก็ยังเป็นเหมือนเดิมเห็นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ไม่ได้เลย
ขึ้นไปเลยนะครับจนกระทั่งเจ้าของเนี่ยต้องล่ามเชือกเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่าเห็นรถจักรยานยนต์ไม่ได้ขึ้นคร่อมตลอดเวลา
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันต้องเคยเป็นสกอยมาก่อน
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ หักศอกนอกสภาครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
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 เจริญธรรม
ถ้า
ทำเรื่องดีครับ
ถ้าเป็นหลวงตาอยู่ตามวัดตามเขาก็ว่าสก้อยมาเกิด
ในที่ประเทศฝรั่งก็มีฮะคือวัวก็ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์
อืม
แล้วก็เมื่อกี้พิธีกรเขาบอกว่าวัวเป็นโรคจิตนะครับ
ไม่ใช่หรอ
เพราะเมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยเขาเอาเอาเลยนะฮะเอาใบประกอบไอการรักษาแพทย์อะแพทย์เซ็นอะไรนะ
อืม ไปรับรองแพทย์
ใบรับรองทางการแพทย์
อ๋อไป
บอกว่าผู้นำประเทศหนึ่งเนี่ยเป็นโรคจิตประสาทอยู่สองขั้นขั้วสองขั้วเลยนะครับ
หมอ หมอโรงพยาบาลพระรามอะไรล่ะ
อืม
เริ่มเปิดเผยขึ้นมาแล้วกันเวลานี้มีกับมีการพูดกันให้แซดไปหมดว่ากรณีผู้นำประเทศนั้นเนี่ยนะครับไม่ หมายความว่าหมดจากอำนาจเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยแล้วมีโทษเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็จะเอาใบประกอบการแพทย์ที่ว่าเป็นโรคจิตเนี่ยนะครับ
ฮะ
ก๊อกสองเตรียมไว้แล้ว
ว่าพวกคุณจับเขา
ไม่ได้หรอก
เขาคุกไม่ได้เหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ว่าทำร้านอาหารอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วถือพระบรมฉายาลักษณ์ออกมาแล้วกระทืบซ้ำ
ครับ
พอพอพวกเราจะเข้าไปปุ๊บตำรวจบอกไม่เป็นไรขอดูปรากฏว่าเขาก็เอาใบประกอบมาว่าเขาเป็นโรคจิตอะฮะ
ฮะ
ใช่
วันนี้ผมก็เลยขำกับท่านอาทรท่านสมบูรณ์เมื่อวานว่าตายแล้วผู้นำประเทศนั้น
บ้ามาตลอด
เป็นโรคจิตนะครับบริหารประเทศ
ฮะ
แล้วก็ปรากฏว่ามีชายบุคคลหนึ่งนะครับชื่ออาทรพาธีพัฒนะเป็นประชาชนในประเทศนั้นด้วย ผู้นำประเทศนั้นเป็นโรคจิต และประชาชนคนหนึ่งชื่อโดมนะเป็นประชาชนในประเทศนั้นด้วย
ฮะ
เพราะฉะนั้น ถ้าใครเห็นยิ่งลักษณ์
วัวโรคจิต
ถ้าถ้าเห็นใครยิ่งลักษณ์ถ้าเห็นยิ่งลักษณ์ ทักอะไรมาออกจากกระเป๋านี่อย่าไปคิดว่าโพยนะ อาจจะใบรับรองแพทย์
ตกลงประประชาผู้นำประเทศนั้นคือยิ่งลักษณ์เหรอ เมื่อกี้ก็คนเดียวกัน
เหรอ
ไอ้ก็พวกหางแดงก็พูดกัน
เปล่าครับ นี่ก็บอกประเทศหนึ่งประเทศไหน
เออประเทศ
เอาใน
ผมก็ไม่รู้
หนึ่ง
เมื่อวานเนี่ยเขาเขาลือกันเลยนะ บางคนโทรมาถึงผมเลยแบบลักษณะ หยอดๆที่นิดอะนะกปปสไม่มีทางชนะหรอก เออก็ แล้วเป็นไรล่ะ พวกที่ไล่ยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีทางชนะหรอก ผมว่าทำไมล่ะ ก็มันเป็นบ้า <laughs> เออพูดอย่างนี้ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะก็มันบ้าจริงๆเอารู้ได้ยังไงผมถามต่อนะก็โรงพยาบาลพระรามเก้าเขียนใบบ้าให้มันประจำ
อ๋อของโรงพยาบาลบ้าเหรอครับ
ไม่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลพระรามเก้า
เอ้ยโรงพยาบาลพระรามเก้าเหรอครับ
ใช
อ่าของเขาเองใบรับรองของนายแพทย์เลย
่ เขายืนยันว่า
เรื่องการจะเป็นโรคจิตประสาทเนี่ย
หมอประสหมอ
มันจะต้องเป็นก่อนที่จะสร้างโรงพยาบาลพระรามเก้าแต่ด้วยซ้ำมันไล่เวลาไปดูดิ
ก็ก็ไม่รู้ตอนหมอยังไม่ตรวจ
ถ้าจะรู้ต้องรู้ต้องช่วงก่อนโน้นถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับ
แต่ตอนนี้หมอตรวจแล้ว ตอนนี้หมอตรวจแล้ว
ทำไมต้องรอให้โรงพยาบาลพระรามเก้ารับรองนะครับ โรงพยาบาลพระรามเก้าของใครครับ
ก็ของยิ่งลักษณ์
จะบอกให้ใครบ้าก็ได้ใครดีก็ได้
ก็นั่นเลยสิ
มันเขาไม่ได้บ้าหรอกครับ
ละ
เขาแทงให้เพื่อนหนีคุกมากกว่า
อันเดียวกันแหละ
อ้าวก็ต้องพูดตรงๆอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
หลายคนเมื่อเมื่อเจอใบ ใบรับรองทางการแพทย์ว่าผู้นำประเทศนั้นเนี่ยเป็นโรคจิตขั้วสองขั้วรุนแรงต่างเนี่ยนะฮะ เขาจะบอกอ๋อถึงว่านะประชาชนด่าทั้งประเทศขับไล่ทั้งประเทศแล้วเขาไม่รู้สึกอะไรเลย
ยังยิ้มได้
ถ้าคนปกติมันรับไม่ได้นะ
ครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเขาออกออกใบรับรองให้ลักษณะนี้แล้วอาจารย์
อืม
อืม
ครับ ตอนนี้ก็เท่ากับเขาต้องหลุดไปเลยสิครับ เราจะยอมให้
เออก็บ้าแล้วนะ
ก็บ้าแล้วอ่ะ
อ่า
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้ว
แล้ว
เราจะยอม
เนี่ยมัน
ทำไมต้องปล่อยให้บริหารประเทศอ่ะ
ก็ก็
ก็ก็บ้าไง
ฮะ
แล้วก็ต้องเอาเรื่องจากคนที่ตรวจตรวจด้วยนะตอนที่จะเข้าสมัครเนี่ย
อ่า ฮะ
ต้องมีใบแพทย์ใช่ไหมครับ
ฮะ
ตอนตอนอ๋อแพทย์แพทย์เขาอาจจะ เขาบอกว่าตอนที่เขาตรวจนะนะ
เออ
ตอนที่เขาตรวจ เป็นอาการปกติ
เออ
จำไม่ได้ดาราหนังไม่ได้เหรอคุณอะไรนะที่ไปแสดงตัวเป็นเนี่ยยิ่งลงยิ่งรักแล้วก็ถอดออกจากทีวีนะ
อืม
อ๋อ
เธอบอกว่า
ยานียานี
ยานีบอกว่า ไอ้เธอคนหนึ่งเนี่ยเป็นโรคไบโออะไรล่ะอะไร
ไบโพล่า
ไบโพล่า
อ่าไบโพล่า
ไบโพล่ามันภาษาอีสานเขาเรียกว่าคุ้มดีคุ้มร้าย
อืม
ไอ้ตอนไปตรวจนี่ถ้าถ้าดีก็ต้องดีนะแต่ถ้าตรวจตอนร้ายมันก็
ครับ
อ๋อ
บ้า
อ่า
ไปเจอช่วงดีเข้า
มันมันมันใช่แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
อืมลมพัดลมเพ
อืม
ลมเพลลมพัด
อืมแต่ที่จริงไอ้โรคอย่างนี้ต้องรู้ตั้งแต่ ก่อนมีโรงพยาบาลพระรามเก้า เพราะว่าอายุประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
เขาแก่กว่าโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
สี่สิบ
แก่กว่าแก่กว่า
สี่
แก่กว่าแน่
ปี
กว่า
เออ แล้วทำไมต้องใช้โรงพยาบาลพระรามเก้า
ที่จริงไม่ใช่โรงพยาบาลเธอหรอก
เมื่อสมัยเขาเกิดมาเนี่ย
ก็โรงพยาบาล
ต้องเป็นโรงพยาบาลเชียงใหม่เสียด้วยซ้ำเพราะมันเกิดถ้าเกิดที่นั่น
ก็ใช่สมัยก่อนก็ปราสาทดอน
ถ้ารู้แต่แต่ต้นๆน่ะนะครับ
ใบรับรองแพทย์นี้ออกปีห้าหกในเดือนกรกฎาคมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ
ปราสาทนี้
ถ้าอย่างนั้นแล้วแล้วก็หมดหมดที่จะต้อง
ไม่แน่ใจว่าหมอเหวงออกหรือเปล่าตอนสมัครสสน่ะ
ทำงานได้นะ นั่นน่ะสิ
ถ้าไม่ถ้าไม่เหวงก็มิ้งนี่แหละสองตัวนี่แหละ
เอาถ้างั้นคุณสมบูรณ์ต้องทำหน้าที่แล้วครับ
ทำนี้ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเมื่อเธอเป็นไม่รับรองขนาดนี้แล้ว เธอต้องพ้นจากตำแหน่งไปเลย
โอ้
และพิสูจน์ได้ว่าตอนที่ทำผิดหลายๆครั้งนั้นน่ะตอนนั้นไม่ได้มีอารมณ์บ้าอารมณ์ดี
ย ท่าน แต่แต่ตอนนี้เชื้อบ้าจากนางกอเนี่ยมันมันลามไปถึงกกตด้วยนะ กกตก็บ้า
เออ
ทำไมบ้าล่ะ
ครับ
อดุลสังเกตสังสิงแก้วไปก็ไปนั่นก็ไปเบิกตังตามปกตินะ
อืม
ผมไม่โทษตำรวจหรอกเพราะตำรวจไม่รู้เรื่องหรอก ตำรวจก็เอาใบไปบินบอกไอ้นี่ผมมีพนักงานผมตำรวจกี่นงกี่นายมาจากนครพนมขอนแก่นสารคาม เป็นเงินจำนวน สองพันสามร้อยเก้า ล้าน กกตไม่ให้ พอไม่ให้เสร็จเมื่อวานนี่ทางท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมนะ บนเลยที่ต่อหน้าที่ประชุมนะบอกว่า ผมหนักใจมาก เพราะตอนนี้เบี้ยเลี้ยงทหารและตำรวจเบิกไม่ได้เลย อย่าคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยกกตจะไม่รู้นะรู้ แล้วทำไมจึงปล่อยให้มันยืดไปอย่างนี้ล่ะ ผมจะบอกพี่น้องประชาชนว่ากรุณาไปแจ้งความหน่อยว่ากกตเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ
ยังไงอะ
เอา
ไม่ให้ตังค์เขาเหรอ
กกตรู้ต้องรู้ว่าการตั้งสรสน่ะนะ
อืม
ศูนย์รวมสัตว์แล้วก็ตามนะหรือเปลี่ยนมาเป็นสอรส ศูนย์ดังยี่ร่ำสุราก็เถอะ เขาไม่ได้เห็นหัวกกตเลย
ไม่ใช่
ก็นายกมันบ้าใช่ไหมล่ะมันไม่รู้กฎหมาย
กกตเขาไม่จ่ายเงินให้อ่ะ แล้วเขาจะต้องผิดด้วยเหรอ
ก็ใช่ไม่ผิดได้ไงล่ะท่าน
ทำไมเราก็มันมาไม่ถูก ให้ไปคุณก็ด่าเขาอีกแล้ว
ผมไม่ได้บอกว่าให้กกตจ่ายเงินนะ
อ้าว
มันมีกฎหมายข้อหนึ่งเขียนว่าถ้ากกตรู้ว่านายก รักษาการทำอะไรข้ามหน้าข้ามตาข้ามหัวกกตนี่
อืม อืม
กกตนำเรื่องนี้ไปแจ้งต่อศาลรัฐธรรมนูญ แจ้งปุ๊บศาลรัฐธรรมนูญก็พิพากษานางปูไปอยู่โรงพยาบาลบ้าเรื่องมันก็จบ
เขา
จบ
เขารอคนเขา
จบจริงๆ
อืม
รอคนร้อง
แต่กกตมันไม่ทำ ไม่ร้องได้ไงนายสมบูรณ์ไปร้องแต่ก่อนเมษายน
เนี่ยเขารอตอนเนี้ย เขารอตอนคุณร้องเนี่ย เขาอุตส่าห์เรียกคุณไปสัม
อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะรู้
คือหลักฐานทางการแพทย์ก็มีแล้วว่าเธอเป็นโรคจิตเป็นโรคประสาทในในในนั้นบอกเลยฮะเป็นโรคประสาท
อ่า
เสร็จแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า
โอ้เขาเล่นเก่ง
อาจารย์อาทรคุณโดมเนี่ยไปวิพากษ์วิจารณ์คนบ้าได้ไงเพราะว่าสุภาษิตคนไทยบอกว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ว่า ว่า
ประเดี๋ยวประเดี๋ยวไอ้โฆษก
แล้วแฟนรายการก็โทรศัพท์มาว่านางยิ่งลักษณ์ตะลัดตะแต่ไปว่าเขาก็เธอเป็นบ้าไปว่าเขาได้ยังไงก็ถืออย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
ว่า แล้ววันนี้นะ วันนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์หนึ่งแก่นนั่นแหละ จากนี้ไปใครจะมาว่าคนไข้ผมไม่ได้ <laughs> ผมจะปกป้อง เอาจริงๆ
ก็ก็ว่าไม่ได้ก็ไล่ออกไปสิให้ทำหน้าที่อยู่ทำไมแล้ว
ผมจะว่ากกตบ้าทุกวันเลย
เออหน้าที่กกตจริงๆ
หน้าที่กกต แล้วมาเถียงกันให้มีเลือกตั้ง หน้าที่เลือกตั้งให้การเลือกตั้งบริสุทธิ์ที่ทำเป็นหน้าที่ใคร
กกต
ไม่ใช่ที่นายกนะ
ที่ผ่านมาที่ผ่านมานะที่มีการเลือกตั้งแล้วมันฟาวอะนะปรากฏว่าพรรคเพื่อไทยเอาคนบ้าเป็นผู้นำเลยเบอร์หนึ่งเลย
กกตต้องรับผิดชอบ
เฮ้ย ก็ก็เพิ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์แต่ว่าใบรับรองแพทย์ออกปีห้าหกว่าเธอเป็นโรคประสาทโรคประสาทก็คือเป็นคนบ้าแล้วพรรคเพื่อไทยเอาคนบ้ามาเป็น อะไรนะปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งได้ยังไงอะ
ก็ก็พรรคบ้าเนี่ย <laughs> ก็พรรคคนบ้าเอ้าตัวเองเป็นรัฐบาล สั่งตำรวจก็ได้สั่งทหารก็ได้ สั่งวินัย มนุษย์กบ ยอดมนุษย์ พักงานก็ได้ ถ้าเลิกท่าหน้าไปไปบอกประชาชนเอ้ยเอามาจังหวัดละพันคนเป็นกองกำลังเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแล้วมันบ้าไหมล่ะ แทนที่จะสั่งประยุทธ์
เอาทางนั้น
ไปจัดการกับกระสุเทพดันไปให้แรมบ้าตั้งประชาชนขึ้นมามาสู้กับประยุทธ์แล้วมันบ้าไหมเอา
เอาทางนั้นประยุทธ์ประยุทธ์กองทัพบกบ้าหมดเนี่ย เห็นยืน
ไม่
เอ้ย
เคารพคนคนคนสติไม่ดี
ท่าน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วประชุมสภากลาโหม
คนเป็นโรคประสาทอยู่ เออ
นายทหารแต่งโอ้โหมีดาวมีช่อราชพฤกษ์เต็มไปหมดเลย
เออ เออ
แล้วก็มีคนบ้าคนหนึ่งไปเป็นนั่งประธานแล้วทุกคนก็เคารพเฮ้อ
เออ
ก็บ้า
เออ
ก็เรียกไอ้ประเทศนี้ประเทศบ้าๆเลย
ไม่ได้บ้าสิ
ไอ้สี่คนนี้ก็บ้าเว้ย
ไอเราสามตัวนี่บ้ากว่าเพื่อน
ไม่ไม่เขาเพิ่งว่อนเมื่อวานเนี่ยฮะเอาหลักฐานไอ้ไอ้
อ๋อข้อหา
ใบใบนี้มาฮะ
คือยอมบ้าเพื่อเอาตัวรอดใช่ไหมเนี่ย
หมอหมอบอกเลยอาการคือเป็นโรคประสาทอ่ะ อ่าแล้วก็แรงมีสองขั้วอย่างนี้เลยฮะ ในปีห้าหกแสดงเมื่อเป็นแบบนี้อย่างที่ว่าไว้กกตก็ต้องนำเสนอแบบนี้แนบออกไปเสนอศาลรัฐธรรมนูญให้ชี้ออกมาว่าคนบ้าเป็นผู้บริหารประเทศไม่ได้
อืม นี่เห็นไหมนี่เห็นโค้งคนบ้า <laughs> โรคคนเป็นจิตไม่ได้บ้านะอย่าไปว่าแกบ้าเพราะศาลยังไม่ได้ชี้
เออ ไอตอนนั้นยังไม่ได้ชี้เนี่ย
ไม่
ตอนนั้นศาลยังไม่ชี้
ตอนที่เข้าเออ
นี่เราพูดตามใบแพทย์
แพทย์เออ
ตามไปแพ้
เราไม่ได้ว่าเขาบ้า
อืม
เราพูดตามใบแพทย์ใบแพทย์บอกเป็นจิตประสาท
ครับ
คนแม่ทัพในกองกำลังความนับไอ้คนมีจิตประสาท
แต่ แต่พูดก็พูดนะ
โอ้โหตายแล้ว
ฮะ
ไอ้โรคโรค
ชาตินี้
มันมันมันมีภาพเธอแลบลิ้นอ่ะลองเอาภาพนี้ให้ดูหน่อยสิเนี่ยภาพเธอแลบลิ้นอ่ะ
นี่นะ
มีมีที่ว่าแลบลิ้นแหลอยู่ <laughs> เนี่ยถ้าภาพนี้ขึ้นมาปุ๊บเออจริงเว้ยทุกคนก็จะบอกว่านะทุกคนก็จะบอกว่าจริงเว้ยเห็นไหมนะ
ปอบ ปอบเหรอ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ความผิดของเธอทั้งหมดนะอย่าไปพูดถึงเลย
เออ
ใช่ใช่
เพราะเธอเป็นจิตประสาท
ผม
เออ
จากจากนี้ไปสารภาพท่านผู้ชมผมจะไม่ตำหนิเธอเลย
อืม
ผมจะตำหนิตัวเองว่าพวกเรานี่บ้า
อย่าง อย่างนี้คนไทยต้องออกมาขอโทษด้วยไหมครับเนี่ย
ใช่
ใครนะ
คนไทยต้องออกมาขอโทษเธอ
ก็
ขอโทษ
ด้วยไหม
ก็ต้อง
ที่วิจารณ์เธอไป
ที่วิจารณ์เธอไปเนี่ย
อาจารย์ทำทำไปที่ขอโทษหน่อย
เอา
ฮะ
ขอโทษเธอ เอาจริงๆ
แล้วเธอจะฟังรู้เหรอครับ
ไม่เขาก็คือรับรับบ้างได้รับไม่ได้บ้างอะฮะ
นี่ไง
ได้อย่างงี้
รอรอแร่แร่รอรอแร่แร่รอแร่แร่
แล่รอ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 แล่
ตะดำดำดำ
เออ
แต่แต่เมื่อวานเชื้อบ้ามันก็อาละวาดนะ
มาฮะ
เชื้อบ้าเป็นไปถึง บางทีบางคนก็เกิดโรคไอ้ สะเอะก็มีนะ
เออ
โรคบ้าอย่างหนึ่ง
แต่บางคนมีมีเชื้อมีโรคโรคบางโรคอะถ้าได้ผสมพันธุ์และอารมณ์ดี อ่าจริงๆอ่าพอได้ผสมพันธุ์และอารมณ์ดี
เหมือนวัวตัวเมื่อกี้นี่นะ
อืม
โอ้สบายเลย
อืมโรคโรคนี้ก็หายไปได้เขา
อาจจะเป็นช่วง เป็นช่วงที่พูดกันรู้เรื่อง
ใช่ใช่ใช่
เรียกว่าการมาบำบัดเขาเรียกว่าการมาบำบัด
เออ เออพอไอ้ช่วงที่อารมณ์ดีที่ว่าเจอช่วงช่วงจังหวะดีคือได้ถูกผสมพันธุ์มาใหม่ๆมา
ใช่ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ต้องผสมพันธุ์ตลอดเวลาและอารมณ์จะดีตลอดถ้าคนเป็นโรคนี้นะไม่ได้เกี่ยวกับเขานะ
อืม
ใช่
อืมเหมือนวัวใช่ไหมฮะ
จะต้องต้องหาพ่อพันธุ์ให้เขา
มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์ไม่เลือกเลย
อืม
ชาติหน้าคงจะใครจะเป็นอย่างนี้ชาติหน้า
อันนั้นวัวตัวผู้ เอ้ยนายกกับตัวเมียเนาะ
อือหือ
แล้วไปหยิบวัวตัวนั้นมาเลย
อย่าให้ไปเจอวัวตัวนั้นนะ
ไปกันใหญ่เลย งั้นพวกเราต้องหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์ผู้นำประเทศนั้นแล้วนะเพราะว่าใบใบมันออกมาแล้วเนี่ยใบรับรองการแพทย์เมื่อปีห้าหกแล้วเราเพิ่งรู้เมื่อวานเมื่อออกมา
ฮะ
ไม่จริงๆแล้ว
วานปุ๊บเมื่อวานเราก็เลยแซวกัน
จริงๆเราก็แกล้งรู้มานานแล้วล่ะ
เราพูดตามใบใบแพทย์เราไม่ได้ไม่
อืม
แพทย์
เราไม่เราไปไม่สามารถไปว่าเขาได้หรอกว่าเขาบ้าหรือไม่บ้า
อืม
เมื่อใบแพทย์ก็แทงเกี่ยวกับประสาทอย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็ว่าไปตามใบแพทย์
ครับ
และแพทย์บอกว่ารักษากี่เดือนกี่ปี
ไม่ได้บุแต่เพียงแต่ว่าใบรับรองแพทย์ว่าเธอเป็นโรคประสาทจริงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวงเล็บข้างล่างว่า
รุนแรงอยู่สองขั้วฮะ
อืม
คนคนนี้จับคุมขังที่ไหนไม่ได้ทั้งสิ้นนะ
ใช่
ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ต้องเข้าคุกไปต้องอะไรเลย
อืมคือ
คือถ้าไปขังก็ตำรวจทั้งโรงพักก็จะบ้าตามเธอ
ครับ
ดีนะไอ้ไอ้มีมีผู้ชายคนหนึ่งที่หนีไปอยู่ต่างประเทศนะฮะถ้ามันมีใบรับรองทางการแพทย์ว่าเธอเป็นบ้าเขาก็ให้กลับมาแล้วนะ
ตอนนั้นคิดไม่ถึง
เออคิดไม่ถึงเขาก็เลย
ก็กลับมา
คิดไม่ถึง
ทำประเทศนี้แต่ปัญหาว่าเธอเป็นบ้าแล้วเธอมาเป็นผู้นำประเทศนั้นได้ได้ยังไงอ่ะ
ได้อย่างไร
อ่าต้องต้องต้อง
กกตก็ต้องสรุปเรื่องนี้
มันมัน มันต้องจับกกตคนที่รับสมัครนะ
อ่า
ว่าได้
ว่าว่ามันผิดปกติไปรับรองได้ยังไงอ่ะ
ได้อ่านดูไหม ผมยังเชื่อว่าหมอน่าจะเขียนว่าจิตเป็นปกตินะแต่กกตประเภทที่โอ๊ยไอ้คนนี้เป็นหัวหน้าพรรค
อืม
อ๋อ
ประเทศเบอร์หนึ่งก็คงจะไม่อ่านนะนะ
ตอนนั้นโรง
อืม
คง
พยาบาลอื่นรับรอง
ไม่